คลิปนี้จะแนะนำวิธีการลับ ลับมีดตั้งเดือยมีดนะครับ มีน้องที่อยู่ที่เป็นแฟนเพจ ทาง เฟซบุ๊ก ผม เฟซบุ๊ก ตีมีดกรีดยางออนไลน์นะครับ หลังจากที่ซื้อมีดผมไปแล้วก็ลับคมไปให้แล้วเนี่ย พอไปใช้คมหมดหรือว่าเดือย เดือยมันหมดไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาไม่รู้วิธีที่จะ ลับเพื่อตั้งตั้งเดือยหรือตั้งหงอนมีดขึ้นมาไม่รู้วิธีว่าจะเทคนิควิธีที่จะลับยังไงเพื่อที่จะ ตั้งเดือยหรือหงอนมีดให้มันขึ้นเร็วแล้วก็สวยแบบที่ผมลับไป วันนี้ก็เลยทำคลิปนี้มาสำหรับแนะนำ เผยแพร่ทั่วๆไปให้เป็น ความรู้กันว่า วิธี ตั้งเดือยหรือหงอนมีด แบบเร็วๆและง่ายๆนะฮะ ใช้หิน หินหยาบนะครับ ถ้ามีดที่ที่ใช้แล้วมันไม่มีเดือยเนี่ย เดือยหมดแล้วเนี่ยให้ใช้หินหยาบหยาบที่สุดที่ใช้อยู่นะครับ หินหยาบที่สุด เป็นหินแรกที่ลับ แล้วก็ใช้ตรงมุม ใช้หินทางด้านที่บาง ด้านที่บางกว่านะมันจะมีด้านหนาแล้วก็ด้านบางใช้หินด้านที่บาง เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้จะเห็นชัดนะใช้หินทางด้านที่บางเนี่ย ถูเข้าไปตรงนี้นะถูเข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับ ตรงๆแล้วก็ตรงตรงส่วนที่เป็นเดือยมีดนี่ไม่ต้องถูก็คือถูเฉพาะตรงด้าน ด้านหูมีด แล้วก็ตรงด้านพุงมีดทั้งสองด้านตรงนี้เว้นเฉพาะตรงเดือยตรงกลางไว้ถูไปแบบนี้เลยนะครับ ระวังอย่าให้มันล้ำเข้าไปในเดือยมีดแบบนี้นะครับต้องต้องเน้นตรงนี้ จะเอียงตรงนี้ก็ได้ เอียงให้เอียงให้ให้มุมของหินเนี่ยเข้าไปตรงร่อง ร่องข้างๆเดือยมีดนะฮะ ถูตรงนี้ให้มันเป็นร่อง นะครับอันนี้จะเริ่มเห็นแล้วจะเป็น ถ้าถ้าถูแบบนี้แล้วมันช้ามีดอันไหนที่มันแข็งมากๆเนี่ยถ้าถูตรงๆแบบเนี้ย จะมีความรู้สึกว่ามันช้าหินจะไม่ค่อยกินมีดเพราะนั้นวิธีการเทคนิควิธีการก็คือ เอียงเอียงเอียงตัวมีดนะครับเอียงมีดแล้วก็ถู ถูใช้หินถูกับมีด ให้มัน ให้มันเอียงนะฮะเอียงเข้าหรือเอียงออกทั้งสองด้านทั้งด้านนอกมีดและด้านในมีด ถูและชุบน้ำบ่อยๆนะครับ นะครับ เอ่อพอพอถูเอียงๆแบบนี้แล้วเราก็ตั้งมีดขึ้นมาในบางจังหวะแล้วก็ถูตรงๆแบบนี้ นี่ครับ ใช้แรงกดลงไปมากๆได้เลยครับ มันจะได้หมดเร็วๆ อันนี้จะเห็นมันจะเป็นร่องแหละ เป็นร่องขึ้นมาตรงนี้นิด พยายามถูให้เราต้องการเดือยหรือหงอนยาวเท่าไหร่เนี่ย ถูตรงตรงส่วนเนี้ย ตรงส่วนหูมีดเนี่ยให้ลงไปเท่าที่เราต้องการ ตรงนี้ถ้ามันยังไม่ได้ ยังร่องยังไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยใช้หินแต่งอีกครั้งหนึ่ง พยายามถูตรงนี้ให้ลงไป ลงไปให้ให้เดือยมีดมันยาวออกมาเท่าที่เราพอก่อนนะฮะ ขนาดนี้น่าจะพอนะครับ ตรงนี้จะสูงไปนิดนึง ต้องถูตรงนี้ทิ้งเนี่ย การลับแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังเรื่อง เอ่อ มีดต้องจับให้มั่นคง แล้วก็หินเนี่ย จับแล้วก็ถูยาวๆ ลากยาวๆนะครับ ระวังหินหักด้วย น้ำหนักที่กดลงไป เพราะว่าการลับแบบนี้เนี่ย ตรงคมมีดเนี่ยจะหงายขึ้นมา แล้วนิ้วเราก็จะถูใกล้เคียงกับคมมีดมาก มันจะอันตรายนิดนึง แต่ถ้าต้องการเซฟก็คือก็จะลับแบบนี้ แต่ว่าจะช้านิดนึงนะครับ แบบนี้ก็จะเซฟกว่า ปลอดภัยกว่านะครับ อันนี้ก็ได้แล้วฮะ เนี่ย จะตั้งเดือยหรือหงอนขึ้นมาได้แล้ว นะครับ แล้วเราก็มาถูอีกข้างหนึ่งทางด้านพุงมีด ถูก็ถูพยายามถูให้หน้าให้หน้ามีดเนี่ยเสมอกันเป็นเส้นตรงนะฮะเป็นเป็น เป็นเส้นที่ตรงจาก จากร่องของข้างเดือยมีดเนี่ยตรงมาถึงจนสุด สุดริมนะ นี่ครับแล้วก็สังเกตดูตรงตรงร่องตรงเนี้ยสองข้าง พยายามให้ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะฮะทั้งทั้งทั้งด้านนอกและด้านใน อันนี้ยังสูงขึ้นมานิดนึงต้องถูลงไปอีก อ่านี่ได้ละใกล้เคียง นะครับ ดูนะฮะ พอถูสองข้างแล้วตรงกลางเนี่ยกลางเดือยมีดมันก็จะขึ้นออกมานะหลังจาก ขั้นตอนนี้เสร็จเนี่ย ทีนี้เราจะมาแต่งตรงร่อง ร่องข้างๆ ร่องข้างๆข้างๆเดือยนะฮะ โดยใช้หินหยาบนะฮะ หินหยาบด้านที่เราแต่งไว้ แต่งไว้เล็กๆสำหรับสำหรับถูถูด้านในของของมีดนะฮะ มาแต่งร่อง โดยถูด้านในของมีด ถูเฉพาะตรงร่องนะฮะ ถูแล้วต้องคอยสังเกตดูด้านนอกเนี่ยอย่าถูให้ ให้บางจนกินเนื้อเหล็กเข้าไปมากถูแล้วต้องต้องต้องคอย คอยเอาเอานิ้วเนี่ยลูบดูด้านนอกของมีดเมื่อไหร่ที่ถูแล้ว คมมีดมันพับออกมาด้านนอกแล้วก็พอครับอย่าถูให้มันเกินไปจากนั้นเพราะมันจะกินมากไปเดี๋ยวต้องมาถูด้านด้าน ด้านนี้อีกนะฮะจะเสียเวลา การถูในร่องเนี่ยเราสามารถถูถูเลยออกมาทางทางทางด้านนี้ได้ทางด้านหูมีดหรือทางด้านออกไปทางด้านพุงมีดได้นะครับ ถูแล้วก็แต่งให้ให้ให้บางไปในตัวเลยครั้งเดียว รูปดูครับอันนี้อันนี้จะมีรอยพับออกมาแล้ว เริ่มจะมีรอยพับออกมาจากตรงนี้เพราะนั้นมันมีรอยพับออกมาแล้วก็พอ นะครับ มีมีรอยพับออกมาแล้วก็พอนะครับ แล้วก็มาถู ถูข้างนี้ต่อ ถูข้างนี้พร้อมกับ ถูทางด้านนี้ให้บางลงจากด้านในนะครับ อันนี้มีรอยพับออกมาแล้ว มีรอยพับออกมาแล้วก็พอ นะฮะ เมื่อได้ตรงตรงเดือยมีดหรือหงอนมีดเนี่ยได้ร่องแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาแต่งตรงส่วนกลางส่วนกลางของเดือยมีด นี่จะเห็นว่ามันมันเป็นเหลี่ยมๆอยู่นะฮะ เป็นเหลี่ยมๆอยู่ตรงตรงตรงส่วนส่วนปลายของ ส่วนคมของเดือยมีดเนี่ยยังเป็นเหลี่ยมอยู่ยังไม่มนดี วิธีการแต่งก็คือ ใช้หินหยาบเหมือนเดิมนะฮะถูไปตรงๆเลยครับถูตรงๆแบบนี้นะฮะ จะเห็นชัดนะ ถูก็คือถูไปตรงๆเนี่ยแต่งให้มันมนตามที่เราต้องการนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบ ชอบหงอนหรือเดือยมีดแบบไหนแต่งเอาเลยครับถูแต่งเอา บางคนจะชอบแหลมๆถ้าคนที่ชอบแหลมๆเนี่ย จะต้องถูตรงร่องนี้ให้เข้าไปมากๆแล้วก็พยายามพยายามให้ทางด้านหินทางด้านทางด้านบางเนี่ยกินตรงข้างๆเดือยมีดกินตรงข้างๆเดือยมีดตรงนี้ให้มากๆแล้วเดือยมีดมันก็จะแหลมออกมาโดยอัตโนมัตินะฮะถูลักษณะนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการเดือยแหลมๆแต่บางคนเนี่ยต้องการชอบเดือยที่มนๆแบบนี้ มนๆแบบนี้นะครับ ก็แต่งอันนี้ค่อนข้างจะได้ได้รูปแล้ว หลังจากเราแต่งเดือยมีดแต่งร่องมีด ทางด้านข้างได้แล้วทีนี้ก็ มาลงหินหยาบตามขั้นตอน การลับมีด เหมือนเดิมก็คือ ก็คือถู ถูจากด้านในที่ผมเคยแนะนำเอ่อเคยลงคลิปแนะนำการลับมีดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ แถมท้ายไว้นิดนึงสำหรับ สำหรับ ท่านที่ซื้อมีดไปจากผมแล้วที่ที่แต่งบางนะฮะแต่งบางๆมากๆต่ำกว่ามิลนึงเนี่ย เหมือนกับมีดสเตนเลสนะฮะ เนื้อใบมีดเนี่ยจะบางมากๆเพราะฉะนั้นเวลาลับคมมีดที่บางมากๆเนี่ย เทคนิคในการลับมีดที่บางมากๆเนี่ยอย่าไปลับตามความบางของใบมีดนะฮะเนี่ย มีดเล่มเนี่ยจะบางมาก นะฮะอย่าไปลับอย่าไปลับตามความบางของใบมีดก็คือลับตามแนวนี้มา หินเนี่ยเวลาเวลาใช้หินถูเนี่ย เวลาใช้หินถูเนี่ยปกติถ้ารับตามรับบางตามใบมีดเราจะแนบหินไปกับมีดแบบนี้นะครับแล้วถู แต่มีดที่บางมากๆอย่างนี้เนี่ยอย่าไปรับแบบนั้นนะครับ เพราะว่ารับแบบนั้นเนี่ย ความหนาของเนื้อเหล็กส่วนที่ถัดจากคมเข้ามานะฮะมันจะไม่มีส่วนหนาที่จะไปรับแรงกระแทกที่เรา ที่เรากระตุกข้อมือเพื่อเพื่อกรีดเปลือกยางนะฮะมันจะไม่มีไม่มีส่วนหนารับรับแรงกระแทกตรงส่วนนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อรับบางขนาดนั้นแล้วไปกรีดเนี่ยตรงรอยรอยคมเนี่ยมันจะพับ มันจะพับและมีความรู้สึกว่ามีดเนี่ยมันไม่แข็งมันอ่อน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันอยู่ที่เทคนิควิธีการลับครับ เทคนิควิธีการลับก็คือรับซุ้มคมเยอะๆก็คือเอียงเอียงหินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปกติถ้าเรารับตามความบางของมีดก็คือจะจะแนบมีดจะแนบหินไปกับมีดแบบนี้ นะฮะแต่เทคนิคการลับสำหรับมีดบางก็คือเอียงหิน เอียงหินแบบนี้ก็คือซุ้มคมนะฮะทางใต้ก็เรียกซุ้มคม ซุ้มคมไปมากๆนะฮะซุ้มคมไปแบบนี้เลยมากๆเลยนะครับ จะจะมีดจะใช้งานได้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับ มีดบางๆ ส่วนมีดหนาๆเนี่ย มีดที่เนื้อเหล็กหนาๆหนาขนาดนี้นะฮะขนาดท้ายๆมีดเนี่ย เราสามารถรับ รับตาม ตามแนวใบมีดได้เลยนะครับ อันนี้เทคนิค เล็กๆน้อยๆสำหรับการลับมีดหนาและมีดบางนะครับ ขอบคุณครับ